ปลาตะเพียน ปิ้งปลาตะเพียน
เอามีอย่างนี้ฮะมัน นี่หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
อืม อืม ของแสบเลย
ต้องห้ามหกสิบแปดสิบ
นี่นี่นี่ โอเคครับแก้วแก้วนึง
อืมของแท้เลย อืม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  ปิ้งเนื้อก็มีปิ้งนี้เนี่ยลุงลุงนี่นี่นี่
ก็ไม่ได้
ติดมันลุงติดมันนี่ เนาะ
ตัวไหน
บอกเอาก้อยไหม
โอ้ บอก
มูมันแล้ว
ก็เนี่ยตรงนั้น หมูไว้หรอพะนะ
ก้อยถึงถุง
เออ
แมนอยู่มาพร้อมกันเลยครับเลย
อืมอืม
ได้ค่ะ
ก้อยก้อยก้อย ก้อยขม
เดี๋ยวนั้นเรามายังไงอันพวกนั้น
อ่า
แล้วว่า
ผมมักมาติดมันแบบนี้แซ่บไหม
แมน
เออก้อยเสือไหม ก้อยเสือก้อยเสือ
ร้อยนั่นบ่
เข้า ยี่สิบ เอายังลุงเอาลุงมือเราไปลุงลงมือแล้ว ปูนของแท้เลยอ่ะลุงเนี่ยนี่จัดไปเลยลุง
เนี่ย
อืมอุ้ยตำหมูโพดไหม มาตำหมูโพดกระแซ่บไหมรู้เนี่ย พูดอ่ะ อุ้ย ตำข้าวโพดพ่อตำข้าวโพดป่ะเนี่ย
ร้านไหนรอร้านไหนรอสิ
เออ มามา มาหาป้าได้เลยดิ
มีทุกอย่าง
เออ
แม่คุยตานีท่าเนี่ยแม่คุยตานี
ว่าเอานี่บอกโอ้
อัน
ท่านี่ครับ
ก็เลยกระบอกให้ออกจากหก
แม่คุยตานีรามคำแหงร้อยเก้าสิบเอ็ดทับ
เนี่ย
หนึ่ง
มาเลยครับดิ อืมสั่งไว้ว่าดิลุง
ตอนนี้จะขึ้นไปมั้ง
โอ้ของแท้เลย ไปเหี่ยวแก้วไป แก้วจะ ถุงอยู่ลุง แก้วมันแสบไหม เดี๋ยวแก้ว
เอาเอาท้าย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 
มามามาเลยมาเดี๋ยวโอ้ของแท้เลยบาทนี่เอาจัดไปลุง ครับผม <laughs> โอ้ลุงเราเนี่ยนะ <laughs> ผมมาลุงผม
ทำลำไรดีแท้
เออแจ๋วเลย อืม ข้าวยี่สิบ
เออ
บ่ได้มาคิดฮอดตะก้อยแล้วคิดฮอดตะก้อยลุงนี่แหละ
ให้ว่าล่ะ
ว้าพอแล้วขมแล้วก็พอ <laughs> มันนี่ขมเกิน <laughs>
เอาพ่อพ่อ
เอาแต่เนาะ
โอ้
เอาแก้ว <laughs> โอเคครับ
พ่อเลยผมลำเลยว่ะ